คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกครับว่าที่จังหวัดยะลานะครับก็ได้มีการหันนะครับสำหรับการเลี้ยงนะครับสำหรับเป็ดเนื้อเนี่ยมาเป็นเป็ดไข่แทนครับ นายประดับนะครับรวมไปถึงนางพันนีศรีตนนท์นะครับก็ได้เล่าให้ฟังครับคุณผู้ชมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตนเองเนี่ยก็ได้เลี้ยงเป็ดไข่แล้วก็ไก่พื้นเมืองแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็หันมาเลี้ยงเป็ดเนื้อแทนนะครับหลังจากที่ว่าสภาพอากาศเนี่ยร้อนช่วงนี้เนี่ยก็เข้าสู่หน้าแล้งนะครับซึ่งตอนแรกนะครับที่เริ่มเลี้ยงเป็ดไข่เบตงแล้วก็ไก่เบตงนะครับเลี้ยงมานะครับก็เลี้ยงมาเรื่อยๆครับลูกเป็ดเนี่ยมันแพงนะครับเพราะว่าสภาพอากาศร้อนเนี่ยก็ทำให้เนี่ยเป็ดแล้วก็ตายไปเป็นจำนวนมากนะครับก็ไก่เบตงก็ตายเช่นเดียวกันนะครับคุณบรวรรณครับก็เลยหันมาเลี้ยงเป็ดเนื้อแทนนะครับรวมไปถึงไก่พื้นเมืองเพื่อที่จะเป็นรายได้เสริมนะครับในการปลูกผักด้วยพอที่จะช่วยเรื่องของค่าน้ำค่าไฟได้เขาบอกว่าอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับตอนนี้เนี่ยก็มีเป็ดเนื้ออยู่ประมาณ300ตัวแล้วก็ไก่อยู่ที่ประมาณ250ตัวทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดใหญ่นะครับสำหรับการเลี้ยงเป็ดเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าจะดีกว่าเลี้ยงเป็ดไข่ครับเนื่องจากว่าเป็ดเนื้อเนี่ยมีราคาดีนะครับเลี้ยงไปแล้วนะครับก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
ตลาดเนี่ยหาได้ง่ายนะครับยิ่งตลาดช่วงนี้นะครับก็คือมีไม่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้ที่จะออกไปขายข้างนอกด้วยก็เลยทำให้ครอบครัวของผู้สูงอายุ2คนเนี่ยอย่างที่บอกก็คือคุณลุงประดับกับคุณป้าพันนีนะครับก็เลี้ยงกันมานะครับ ซึ่งต้องบอกว่า มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยในครอบครัวครับคุณวรวรรณนะครับเลี้ยงกันไปแล้วนะครับแล้วก็มีลูกชายที่พิการด้วยนะครับไม่ได้ยินช่วยกันทำมาหากินนะครับและที่สำคัญครับต้องบอกว่าชาวบ้านเนี่ยรู้จัก2คนนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
เมื่อนำไปขายในตลาดแล้วนะครับก็จะมาบอกต่อกันเรื่อยๆนะครับ
เรื่องอะไรคะเขาบอกกันเรื่องอะไรคะคุณ
เขาบอกว่ารายได้จากการเลี้ยงเป็ดเนื้อเนี่ย ก็นำมาเลี้ยงครอบครัวเพราะว่ารายได้ดีนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าน้ำเนี่ยจะได้ผลกระทบเนี่ยในเรื่องของการปลูกผักนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวมะเขือนะครับตะไคร้ขมิ้นข่านะครับก็ปลูกรอบๆบ้านอย่างที่บอกว่าน้ำเวลาเราใช้ในการซักผ้าในการล้างจานตรงนี้คุณวรวรรณนะครับเราก็สามารถที่จะนำไปรดน้ำต้นไม้ได้
ค่ะ ค่ะ เอาไปลดอ๋อค่ะ
นะครับก็เป็นเซฟนะครับในการที่จะนำมาประหยัดเรื่องของน้ำที่สำคัญพอเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใช่ไหมมูลของเป็ดมูลของไก่เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปเป็นปุ๋ยในการที่จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตงอกงามและที่สำคัญก็คือเป็นผักปลอดสารพิษนะครับปลูกทานเองแล้วนะครับเหลือไปเนี่ยก็นำไปขายนะครับก็สามารถสร้างรายได้มาเลี้ยงครอบครัวนั่นเองครับ
ก็ดีกว่าปล่อยทิ้ง ค่ะ ค่ะ ขณะที่แหล่งท่องเที่ยวอย่างน้ำตก เซาะลาตอค่ะในพื้นที่หมู่ที่1บ้านเจาะปูแนค่ะอยู่ตำบลขออภัยค่ะอยู่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าน้ำไม่ไหลลงมาจากต้นน้ำนะคะแทบจะไม่มีไหลลงมาถึงตัวน้ำตกเลยค่ะเขาบอกเหือดแห้งเกือบทั้งหมด
ครับ
ทางชุมชนก็ต้องช่วยกันในการเสริมกระสอบทรายกักน้ำเอาไว้ แต่มีปริมาณไม่มากนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะลดลงชาวบ้านในชุมชนก็ขาดรายได้จากการขายค่ะด้านผู้ที่ดูแลสถานที่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าปีนี้น้ำจะแรงมากน้ำลดลงไม่ถึงอาทิตย์น้ำแห้งมากกว่านี้อีกค่ะเนื่องจากว่าข้างบนต้นน้ำจะปลูกทุเรียนกันเกือบ100 ไร่นะคะข้างบนเขาบอกทางเจ้าของสวนเองก็จะมีการเก็บกับน้ำเอาไว้นะคะใช้สำหรับในสวนทุเรียนซึ่งต้นน้ำปีนี้มาจากป่าสงวนแห่งชาติป่าตันหยงกาลอที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะ 2-3 ปีก่อนหน้านี้ไม่แห้งขนาดนี้สถานการณ์แบบนี้เขาบอกไม่เคยเกิดขึ้นมาในรอบ10 ปีส่วนนักท่องเที่ยวก็มีการติดต่อเข้ามาพอรู้ว่าน้ำลดนะคะก็ไม่มาค่ะเขาบอกว่าก็เลยแบบไม่อยากมาเหมือนมาแล้วเขาก็ไม่เจออะไร
ครับ อา
อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ยังคงต้องรอเรื่องของฟ้าฝนอย่างเดียวค่ะว่าจะทำให้น้ำตกตรงนี้ซึ่งเป็นแอ่งน้ำธรรมชาติในตำนานกลับมาสวยงามได้อีกเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ต้องรอเรื่องของฟ้าฝนค่ะก็อยากจะให้บรรยากาศเนี่ยค่ะกลับมาร่มรื่นเย็นสบายค่ะแล้วก็น้ำก็จะได้เลี้ยงต้นไม้ต้นไม้ก็จะได้เติบโตไม่แห้งเหี่ยวค่ะ
ก็ต้องรอธรรมชาตินะว่าจะฝนฟ้าจะตกเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าพอ น้ำถึงจะน้อยเนี่ยไปเล่นน้ำที่จังหวัดยะลาก็บอกสดชื่น
ค่ะ ใช่
มาดูเรื่องของธรรมชาติอีกหนึ่งเรื่องครับคุณวรวรรณครับเรื่องของการช่วยเหลือเต่านะครับโดยเฉพาะทางด้านของศรชลที่จังหวัดสงขลาครับคุณผู้ชมครับก็คือได้มีการช่วยเหลือนะครับสำหรับเต่านะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเต่าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการช่วยเหลือเต่าทะเลที่ติดอวนของชาวบ้าน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่การให้ช่วยเหลือเพราะว่าเรื่องของธรรมชาติเนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเราออกทะเลไปหาปลานู่นเนี่ยบางทีชาวประมงเนี่ยในการวางอวนเนี่ยก็จะติดพวกที่เป็นสัตว์ในการดูแลตรงนี้ติดกลับมาด้วย
ค่ะ
ศรชลเองเนี่ยก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนะครับ